บ่ต้อมก็ไม่ได้เดินมาดูตรงนี้
เพราะว่าบ่เคยเอาเนาะ
จ้ะ เพราะไอ้ตรงที่เคยเอายังไม่ออก
ดอกนี่หางอวบหางมุกแต่แท้ สองเนาะโอ้ย
สองดอกจ้า หวานเจี๊ยบเลยนะพี่น้องนะ
<laughs>
เป็นไงพี่น้องเป็นไง พอได้อยู่ได้กิน พอได้ตับแกงหลายแล้วนะ ขออนุญาตพี่น้องนะ ได้บอกหวานเนาะ ดอกสวยๆเลย
เมื่อวานก็ขึ้นพาขึ้นไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน
สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่เจ็ด เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง เจอเห็ดปวกหัวดำแต่บานแล้วพี่น้องแต่ดอกสวยอยู่ดอกสวยอยู่ พอได้แจวได้แกงมาดูรับชมดูกันได้เลยพี่น้อง
ออกหลายได้จ้ะพี่น้องแล้วพ่อบาตอม แม่นมัดเลยเด้อจ้ะ
ออกจุ่มจุ่มจุ่มแต่ออกปลาไหล
จ้ะพี่น้อยเพิ่นเห็นพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่ปุ๊ ข้างพูดกันยังนะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะอันนี้อีกจุ๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งฝนตกดูหลายเนาะบ่าตอมเนาะแถวภาคใต้เนาะ ถ้าเห็นเมื่อวาน
พอดีเลย
เมื่อก่อนแต่ว่าเมื่อวานเอาไปขึ้นเขาเนาะบ่าตอมเนาะ
จ้า
มาเห็นวันนี้เริ่มเน่าแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ อันนี้เริ่มเน่าแล้วเริ่มเปื่อยแล้วนี่แต่ว่าเอาเอาได้อยู่แต่ว่ากี่ดอก
เอาได้เอาได้ประมาณดอก
เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งต่ำๆเนาะจ้ะเนาะผลออกเรียงแถวกันไปทางพลเลยเด้อจ้ะพี่น้องผล โอ้ยยานแต่บริจิมผัวก็ได้
ภาคอีสานเก็บเห็ดปวกไฟ แต่ว่าต้อมมีเห็ดปวกหัวดำจ้ะพี่น้อง นี่ดอกสวยๆจ้า
อืม
ขา
ฟ้าวไร
ฟ้าว
เจ้าสิฟ้าวไปใส่ดันนี่ โอ้ยเนาะบะตอมนี่ก็ได้
สวยๆเนาะ
จ้ามาเอาตัวนี้ไป นี่บะตอม แต่ทางภาคอีสานเพิ่นสิเป็นป่าเนาะบะตอมแต่ของเราเป็นป่าปาล์ม
จ้า ของเขาก็ป่าคือกันป่าปาล์ม
ป่าปาล์ม <laughs> ดอกงามๆจ้ะ เอาตัวไหนก่อน
ดอกนี้ก่อนเลย เดี๋ยวแย่เหยียบ ดอกสวยๆจ้ะ
เห็นเมื่อวานในงามขนาดเลยบ่ต้อมเอ้ย
เดี๋ยวต้อมก็ไม่ได้เดินมาดูทางนี้
เพราะว่าบ่เคยเอาเนาะ
จ้ะ เพราะไอ้ตรงที่เคยเอายังไม่ออก
ดอกนี่หางอวบหางมุกแต่แท้ สองเนาะโอ้ย
สองดอกจ้า ดังเบิ่งขาหวานเจี๊ยบเลยนะพี่น้องนะ
<laughs>
เป็นไงพี่น้องเป็นไง พอได้อยู่ได้กิน พอได้จำแจ่วพี่น้อง
แซ่บๆเนาะ
จ้ะ
วันอาทิตย์มันนี่หันวันหยุดกันหลายคนเนาะบ่ต้อม
จ้ะหยุดของหลายๆคน
แต่ว่าบ่ต้อมกับสาวลงเฮ็ดงานเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อวานขึ้นเขา
ทำงานทุกวันแหละพี่น้องมันมีวันหยุด
เฮ็ดตลอดเนาะ
นอกจากเราจะหยุดเอง
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
มาเร็ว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 สาวลงทางนี้เร็วเร็ว
เอาทางไหนเอาตัวนี้ก่อนมาทับนี่มา
เดี๋ยวเอานี้ก่อนอันนี้ลอยล้มแล้ว
ยังเอาได้คือเก่าเด้อจ้ะ
ยังได้อยู่ โอ้ ต้องขอ
บัดย่างหาอีหรือบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะพี่น้องนี่
เราต้องขออนุญาต
ถอนเลยเนาะ
ถอดเลยนะจ้า เพราะเพิ่นบานแล้ว บ่ต้อมจะจิ้มเฉพาะไอ้
แต่ก็ยังหวานคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อมกินก็ยังกินบ่อิ่มซ้ำเนาะ
ยังยังยัง นี่ เนาะสุดยอดเนาะสลุง
ใส่ตะกร้า
โอ้ยแมงวี หลายแท้ๆ ขออนุญาตพี่น้องไง ได้หวานเนาะ ดอกสวยๆเลย
เมื่อวานมันคือคาขึ้นแต่เขาบ่
ดอกเมื่อวานนี่จุ่มๆเลยเนี่ยสรุป
สวยๆข้างล่างเลย จนเต็มตะกร้า โอ้ยหลายเติบเลยเนาะบ่ต้อม
จ้า มาฝั่งนี้
มึงดอกบ้างไงดอกนี่
เอาขาก่อน
จะได้บ่
โอ้ยหวานเจี๊ยบ ปานน้ำตาลพุ่นแล้วสาวลุง
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าพี่โมอีกแล้ว เอาขี้ดินออกเจือแน่
บ่ต้องก็ บ่ต้องก็ยอมรับเนาะบ่ต้องขี้โม ดอกสวยงามๆจ้ะพี่น้อง
เจ็บเต็มตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าคือเก่า หมานคือเก่าจ้ะ ไปฝั่งนู้นสลุงไปเบิ่งกัน หลายหรือบ่หลาย อ้อมต้นปาล์มเลยพี่น้อง
เอาได้อยู่บ่ล่ะ
นี่
เอาได้อยู่บ่แล้ว
เลือกเอาสาวลุง
โอ้ย
เราเลือกเอานี่ดอกนี้เอาได้ นี่เอาได้จ้ะ เอาได้จ้ะ
เสียดายขนาดนั้นโอ้ย
เสียดายจ้ะ นี่สวยๆจ้ะเนาะสวยๆอยู่ โอ้ยยังแข็งอยู่สาวลุงเอ้ย ได้อยู่
เสียดายขนาดพี่น้องเอ้ยเอาได้อยู่บ่เท้า
ได้อยู่
เอาได้ก็เอาเอาบ่ได้แล้วก็เช้า
สวยได้
เป็นจุ่มใหญ่ๆเลยเนาะ อันตัวนี้นะ
จ้ะ มด มดกิน เลือกเอา
อีกอย่างกับฝนตกดุใส่ลายเนาะ
จ้า เราเลือกเอา เราได้อยู่สรุปนะ แข็งอยู่
เอาไปเจียวจ้ะพี่น้องย่างตำเจียวเนาะ
จ้า
ปิ้งตำปนปิ้งตำเจียว
หากินยากครับพี่น้องปีนี้ อันนี้ไปทำเชื้อ นี่ผลงานของเรา
เราบ่ได้มันบ่
จ้ะ
ไว้ทำเชื้อเนาะตัวนั้นเนาะ
ไม่ทำเชื้อจ้ะ จ้า
ได้ตั้งหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ไปหากันเลยเดี๋ยวฟ้าไปกินข้าวฟ้าทำงานอีกเนาะ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และเก่า เอฟ ซี ข้างในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุง วันนี้ของเราสองคนขอลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง